เอา จุดปิดเลยนะ ปิดทันปะวะ ปิดทันปะวะ อ้าว ปิดทันไหม สวัสดีครับ พบกับรายการคอนเทนต์อะไรดี คลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่ของช่องของเรานะครับ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายในวันปีใหม่พอดี ก็เลยจะทำการเอาขนมคุกกี้อาร์เซนอล จะมาทำการระเบิดมันด้วย ลูกบอลลูกนี้ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยไป ผมจะทำการจุดหนึ่งลูก จะเป็นยังไงนั้นไปดูกัน ทำการจุดมัน เอาใส่ไปข้างใน ขนมอยู่ มันจะเป็นยังไงนั้น รอดูกัน ใส่เข้าไป ร้อนนะวะ จุดไงวะ จุดปิดฝาไหม เอามา เอา จุดปิดเลยนะ ปิดทันปะวะ ปิดทันปะวะ เดี๋ยว อ้าว ปิดทันไหม เฮ้ย โอ้โห ดูสภาพ อือหือ มันจะถ่ายหลายๆลูก ลูกเดียวก็เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ดูสภาพของมัน อืม ลูกเดียวไม่เหลือให้กินเลย เห็นดิวะ ทิ้งไว้เนี่ย ไป เอากล้องมาดิปลาอยู่นี่ โอ้ยถ่ายใกล้ ปลาลอยมานี่เลย โอ้โห อือหื ไปไปไปต่อวิ่งตามเลยดีกว่า ให้หน่อย มาทำเราจะมาเอา ระเบิดอีก งั้น ผมจะมาทำการจุดอีก แต่ว่าตอนนี้นมมันไม่มีแล้ว <coughs> สามลูก รวมกัน ทำได้ปะวะ สามอันแล้วกูจะจุดได้ปะวะ สามอันใช่ปะ จุดมัดเงี้ยใช่ปะ
เออ
แล้วก็วางโห นี่เลย ได้ลูกเดียวไปแล้ว หมดยัง เออมันระเบิดพร้อมกันหมดเลย มีอีก มีอีกพอ ปีใหม่
ปีใหม่
จุดมัน นี่นะ โอ้ <laughs> ส่งเลยนะ มันจะทำไงดีวะ โอ้ดูมัน
พอแล้ว จุดหูหมดแล้ว
สามสองหนึ่ง อืม โอ้ย ลูกที่สองลูกที่เหลือ บ้า หน้าของคุณ โอ้โห ที่เหลือ เฮ้ยใกล้ข้องกูแล้ว
<laughs> หลบดิ
โทรศัพท์เนี่ย สามสองหนึ่งมา ไอ้บ้าเอ้ยเล่นอะไรกูเนี่ย เบี้ยว ให้ติดเถอะ ให้ติดให้ติด เอาให้ติด ไปติดแล้วไอ้ตึก เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเอาคุ้กกี้มาระเบิดกับลูกบอลนะครับใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NPGO Channel ด้วยนะครับ กดติดตามคลิปอื่นของผมได้นะครับชื่อรายการนี้คือคอนเทนต์อะไรดีแล้วก็มีเกี่ยวกับ cover เพลงพากย์เสียงและคลิปท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขาด
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะ